สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง Legend of the Tyrant Empress จักรพรรดินีทรราช เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ 73 เจ้าสัมผัสข้าตรงไหนเหรอ ที่รัก เกิดอะไรขึ้น จอมปวนสี่เจ้าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก เมื่อคืนวาน บินไปหาที่รักด้านข้างใช่ไหม ไปหาโรงเตี๊ยมหรือที่พักกันก่อนเถอะ แล้วพวกเราจะไปที่ภูเขานั่น ไม่มีเวลาที่จะหยอกล้อเล่นกันแล้ว ว้าว นั่นคืออะไร นั่นมันอะไรกันแน่ เจ้าเป็นบ้าไปหรือเปล่า จอมปวนซีนั่นคืออะไร ข้าไม่รู้เหมือนกัน แล้วจะทำงานได้หรือเปล่า มันทำงานได้ไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาคือเจ้ากล้าใช้หรือไม่ หากเจ้าทำพลาด เจ้าจะตกลงมาและกระดูกของเจ้าจะหักทั้งหมด เจ้าจะตายทันที ว้าวยอดเยี่ยมมาก สนุกจังเลย ว้าว มันไม่แข็งแกร่งเกินไปเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ แล้วพวกเราล่ะ ฮ่าฮ่า สวัสดีที่รัก เจ้าคิดถึงข้าหรือไม่ อ้อ
ฝ่าบาทพะยะค่ะ
ตอนที่ 74 ข้าคิดว่าเจ้าทั้งสองคนกำลังโกหกแต่ไม่กล้าที่จะถาม ทำไมเจ้าถึงกอดข้าล่ะ
ท่านขุนนางเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ ผู้สังหารจับจักรพรรดิของพวกเราเป็นตัวประกัน เจ้าผู้สังหารช่างกล้าโอหังยิ่งนัก เจ้าต้องตาย ปล่อยนางให้เป็นหน้าที่ของเรา พี่น้องทุกคนจับตัวนางไว้
ว้า
โอ้มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ ผู้สังหารทำอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวก่อน เจ้า ฮะ โอ้ข้าหมดแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ข้าเป็นกังวลเกี่ยวกับเจ้าเมื่อเร็วๆนี้เจ้ารู้หรือไม่ เจ้าเป็นเวลานานมาก เจ้า ข้ารอเจ้ามานานแล้วฮึม เด็กดีถูกต้อง เจ้า พูดต่อเลย เจ้า พานางไป เจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม ข้าไม่ได้เป็นอะไร ถ้าเจ้าไม่ใช่จักรพรรดิของพวกเราข้าจะเตะตูดเจ้า เจ้าโง่ ดีแล้ว
โดยเฉพาะเจ้าช่างอวดดียิ่งนัก เจ้ากล้าบุกรุกเข้ามาในสำนักพระราชวัง องครักษ์จับตัวนางเอาไว้
ไม่ มันอันตราย ที่รัก เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้า ไม่
วอก ออก ออกออก
เข้าใจแล้ว เจ้าจะบอกเขาว่าไม่ต้องกังวล เอ๊ะ ข้าไม่ได้เป็นห่วงเจ้านะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นในระหว่างการขับไล่ศัตรูในเมืองเฝิงชี ฮิฮิ ไม่เจอกันตั้งนานที่รัก เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
นางพูดว่าอะไรกับองค์จักรพรรดิ ข้าฝันไปหรือเปล่า นางแตะต้ององค์จักรพรรดิ
เดี๋ยวก่อน ข้าต้องการจะถามบางสิ่งกับเจ้า เจ้าคิดถึงข้าใช่ไหม เจ้าคิดถึงข้าหรือเปล่า
ดูเขามีความสุขมาก ฝ่าบาทมีความสุขมาก นี่มันเรื่องไม่จริงใช่ไหม เรื่องไม่จริง
โอ้ ทำไมท่านมองดูรอบๆล่ะ ท่านยิ้มให้ข้าหน่อยสิ ฟังข้าก่อน โอ้ เซียวยูเหยียน เจ้าจะยืนดูอยู่เฉยๆอย่างนั้นหรือ ฮิฮิฮิ กำลังให้บริการพระองค์อยู่พระเจ้าค่ะ ฮิฮิฮิ เซียวยูเหยียน ที่รักไปกันเถอะ ฮิฮิฮิ เจ้า จากนี้ไปเจ้าไม่ใช่พี่น้องกับข้าอีกต่อไป ว้า ถอดออก เฮ้ วันนั้นเจ้าขับไล่ศัตรูออกไปได้ยังไง บอกข้าหน่อยสิ เหงื่อเปียกโชกไปทั้งตัว เหงื่อเปียกโชกไปทั้งตัว จากนี้ไปเจ้ายังเป็นพี่น้องที่ดีของข้านะ อะไร ทำไมจู่ๆเจ้าถึงพูดถึงหัวข้อที่น่าเบื่อเช่นนี้ เจ้ากำลังพูดถึงอะไรเกี่ยวกับบูช่วง เจ้าปกป้องเมืองเฟิงจี้และปกป้องแคว้นเจ้าหมิง เพียงแค่บอกข้าจะเอาชนะกองทัพทหารนับหมื่นคนนั้นได้ตัวเองได้ยังไง ข้าไม่ได้เอาชนะพวกเขาทั้งหมด พวกเขามีมากเกินไป เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ข้าจึงไปพบผู้นำของพวกเขา แล้วท่านผลักดันให้พวกเขากลับไปได้ยังไง ผู้นำของเขา เจ้าหมายถึงยิ่งเฟย ถูกต้อง ไอ้ควายตัวนั้นแหละ แล้วเรามาวางเดิมพันกัน ถ้าเขาแพ้เขาต้องโกรธมาก ข้าชนะ ดังนั้นเขาก็โกรธมาก สุดยอด นางฟ้าของข้าจริงๆ
โฮโฮโฮ เกิดอะไรขึ้นท่านแม่ทัพเฉียว
เราด้าต้องถามก่อนเรียกทหารได้ไหมขอรับ ขุนนางทั้งหลาย ท่านทั้งหลายไม่สงสัยหรือ ว่าทำไม กองทัพทหารของอาณาจักรจีนที่ยิ่งใหญ่ถึงได้ล่าถอยกลับไป นี่คือวีรสตรีที่เอาชนะอาณาจักรหยินเมื่ออาณาจักรหยินที่ปิดล้อมเมืองเฝิงชีเมื่อเดือนที่แล้ว ต้องขอบคุณนางที่เสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเมืองเฝิงชี มันไม่ใช่ความเสี่ยงขนาดนั้นเลยหรือข้าขอพูดตามตรง อะไร
น่าเหลือเชื่อ
ยอดเยี่ยมมาก ไม่น่าแปลกใจที่นางลงมาจากท้องฟ้า
ฮึม พวกท่านคงเชื่อเรื่องไร้สาระเช่นนั้นได้อย่างง่ายดาย ข้าไม่เชื่อเป็นอันขาด